บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังปะกวาตะกสุวิหัลติกะปิโรตุทะบิงมหาวเนมหาตาพิภูสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิพิภูสตเตหิสเปหิวะอลันเตหิทัสสะหิจลูกธาตุหิเควตาเยปุเยนาสเนีปฏิตาหุนติอควันกลางทศนายยะพิโกสังขันจะราโคจะตุนังสุขธาวาสกาลิกาลังเทวนังเอิตาธรรมวสิ อยังโขพักว่าสเตส um ุวิหารติกปิโรตุสมิงมหาวัเนมหาตาพิโูสังเขนัสติงปัญกาติหิพิโูสเติงหิตสเปหวะอรหันเตหิตสัสนิจเตโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติปกันตังรัสนายาพิโูสังขันจายานุนะมยัมปิเยนะพักวาเตนุปัสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพักวัโตสันติเกปักเกคาลกัฮาลาภาษยมาติอัตถโคตาเทวตาสัยธาปินามะ คารวาปุริโสสมิชิตตังวาพาหังภาษาเลยอะภาษาลิตังวาพาหังสมิเชยะเยวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภคกวโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควะโตสันติเกติมังคาทังอภาสิมหาสมโยกวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัตามหาอิมังคามังธรรมะสมยังทักิตาเยวะปราะิตาสัง คันติอจัโคอ布าเทวตาพระประทุสันติเกอิมังคทาทังอาภาสิตัตตะระพิกโวสมาทาหัางสุจิตังอัตโนโอุชุกัมมะกังสุสารัติวะเนตานิฆะหิตวาอินทริยานิลคันติปฏิตาติต อัตโคอปาร拉เทวตาพักวตูสันติเกอิมังคาชังอภาสิเฉตวาคิลังเฉตวเบดีชังอินทังคิลังอหันจะมเมชาเตจารันติสุทาวิมาราตะคูมตัสสุตันตาสุสุนะคาติอสโคอป布拉เทวตาพักวตูสันติเกอิมังคาชังอภาสิเอเกจิพุทธังสรลนังคาตาเสนาเตนะคมิสันติอปายภูมิปะฮาปุลปะหายามนุสังเทหังเทวกาตัง กัยังวลิปุเรนสันติติอตาโคอภะคะวาภิกขคอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะโสโลกัลธาตุสุตเทวตาสนิปติตาฮวันติตระชาตังศาสนายะภิกขคสำคัญจัตเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตัมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิกพระวันตานังอิตัปปะรมาวะเทวตาลักนณิปติตาอเหสุงสศยทาปิมายังเอตารหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตธรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสพปีพระวันตานังอิตาปอรละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติสยธาปีมัยหังอิตารักษิปิจิคิดสามิพิขเวเทวกายานังนามานิจิตตยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังวนะสิกโลทะภาสิตาภาสิสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตวิโุภะวะโตวัตสสงภะควาอิตาคาโวจา ฮิโลกมนุษย์กษัมมิยัตภาพุมาตถสสิตาเยสิตาคิริคาพลังป็หิตาตาสมานหิตาปูทูสีหาวัสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุธาวิปัสสนามะนะนาวิราพิญโยมจัตเตยจตวาวันเนกปิโนวัตเวตตโตอมันตยจีสตาสาวกีสันสเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตมิชนาสัาภิโกบวเตจัตตวมักกลุงสุตวะพุทธศาสนาเตสัมปะตุโลหูยานังอมนุสานะ ศัสนาอเปกเกสตามาัทธคุสหัส,สังอัธะส,สตาลิงสตังเอเกสหศาสนางอมนุสานะมัทธสงอเปกเกนันตามาัทธคุทิสาสภา,า,า,าสภูตาอหุตันจะสภาภอภิญญาวคิตวานาะจักมาตโตกมันตยิสตาสาวกเกศส,สนีละเตทเทว,วกายาภิกตตาเต,าตวิชานาภิกขบุตเยโวหังกิตายิสาไมเคลหินอนุอภัสโซ สัตสหัสสาวะยักษาคุมมากระพิรวัฒนาอิทธิมโตชุติมนโตนนโตยสสิณมานาภิกุมกตินัสมุติวนัจาสหัสสาวเฮมวตายักษขันนตะวันนิโนอิทิมโตชุติมนโตยสสิมนาภิกุมกนังสมุติวันัสตาคีราติสหัสตายักขันตวันิโนอิทิมโตชุติมนโตวันนั้นวันโตยศศิณงคิวัฒมานภิกษุโมกตินังสันนันอิโตตโซลัสสหัสสาวั เวสามิตาปัจจสตายัขษานันนตะวันย์นโนอิทิมโตชุติมโตวันโนมโตยสยศศิโนมธามนาภิกมงูพิกขุนาสัมติมวันังกุมพิโรลัคข้าหิโกวิปุรสานิเวศนาภิญญานังสัตตสานหลังยักขานังปัญญ์ลูปาสติกุมพิโรลัคข้าหิโกศพประกาสัมพิตริมวันัง ผู้ร no ิมจะทิสังราชทัตตะโทปัสาสติทัชนัทผานังอธิปติมหาราชายศติโสภุตตปิตาสภะหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมโตชุติมโตวันมันโตยศสติโนโมธรรมนาภิกะมุงภิกะนังสมุิมวันังถ้าขีนังจะทิสังราชาวิรูครับลาหูตะปัสสะสติคุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายศติโสภุตตปิตาสภะหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมโตชุติมโตวันมันโตยศสติโน โมทัมนาธิกขมงพิกุลังสมิติมวลังปัจฉิมจัตที่สังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสภะโวอินธนามามหาภลาอิทิมาโตชุติมันตุนโนมโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกขมงพิกุลังสมิติมวลังอุตตะลังจัตที่สังราชาคูเวโลตปัสสาสติจะขะนังอัธิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสภะโวอินธนามามหาภลาอิทิมาโตชุติมันตุนโนมโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกขมงพิกุลังสมติมมวรังลิติะโโกรห ปัจฉิมนะวิรูปะโคกูเวลูอุตลังทิสังจตตโลเตมหาราชาสมตา,ตาจตโตโรทิสาทันธนละมาณาทางสุขวปะเนศปีละวัฒเวเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูวันจะนิกาสธา,ามายากุเวนทูเวเทนทูวิภูจะวิภูตนนโตสหกันณณโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาทโทอปปุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิกิตติสนโนจะคันละโพนโรละชาชนุสโุ อาคูปัญจศิโคเจวะติมพะโรสุริยวัตถะสาเอเตจันเยจลาชาโนคันทภาสหรา,าชุพิโมธม,มานาพิกามงิกุลังสมิติมวลังอาตะคูนาภาษานาคาวสา,า,สา,าลาสหตัญชะกาคภัณฑสัตตลาอาคูปยาคาสหายาติพิยามมนาทตตลัาจะอาคูนาคายยสศิโนเอลวันโนมหานาโคสุปปคาสมิติมวลัง เยนาคราเชสหาสสหาลันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักคูเวหายาซาเตวณมัชะปะตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชาณัมสิสุปนาโตเขมะมากาสิพุทธโธสนะหาหิวาจาหิอุปวะหายนตานาคาสุปนาสละามะกังสุพุทังสิตาวัลพชิระหะเถนะสมุธาสมุธัง อสุราสิตาพาตโลอสสวัสเต,เตอิทิมัโตยสัสติโนกัลละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปจิตติสุจิติจตจปหาลาโทนัมุจีสหสตัญจพลิปุตตานังสเพเวโรจนามนกาสันาย,ยหิตวาพลิงเสนางลาหุตพะทะมุป,ปะขะมุสมนนะง,งสมะโยธานิพัตันเตภิกูนังสัมติงวะนาอโปจเทวาปัทวีจเตโชวายุตตถาขะมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจะยัสสาสหาเมตากรุณา ตากลุณากายิกาอคูเทวายัสสิโนทัศเททัศธากายาสเพนนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตนันมันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิกุนังสมติมังลังเวทูจะเทวาสหะรีจะอสมาจะทุเวียมาจะทัดสูปานิสาเทวาจะท้มอคูปุรักิตาสุริยัสสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขันนิปุรักิตวาอคูมันทวะราหกา วสุนังวาสโวโศโทสักโปปาคาปุรินทโททศเสต,ติทัศธากายาสเพนะนาตะวนันิโนอิทิมโตชุติวตมโตนัตนโตยะสสิน,โนุโมธรมนานพิกมบงพิกพุนังธรมติวันังอัทคูสหภูเทวาทะลักษมคิมคิสิคาลิวะอริทกจากจโรชาจะอุม,มาภุพานิพาสินโนวรุณาสหาธรรมารจะอกุตาจะอเนชากาสุเลยะลุจิราอาคูวะอาคูวาสวาสเนสิโนทศเสตทัศธากายาสเพนะนาตะวันิโนอิทิมโตชุติวมโตนันโตยะสสินุโม โมทัมนาพิการมุงพิกรังสัมปติงมนังสมานามหาสมานามนุษามนุษย์สุตตามาคิทาปทุติกาอาคูอาคูมโนปทุติกาอธาคูฮัลโยเทวาเยจารูหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายัสัินโนทัิติทัศธากายาสเพนะนะตะวันนีโนอิทิมัโตชุติมัโตนะมันโตยัสัินโนโมทัมนาพิการมุงพิกรังสัมปติงมนังสุกากรุมมหาอรุณาอาคูวิคันนาสาธาโอทาตะไคระฮาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนา สตามาตาหาระขชามิสกาจะยัสสิโนท่านยังอาคาปชุนโนโยที่ทราบอภิวัสติทัศเตทัศธากายาสาเพนาานัตตะวันนิโนอิทิมโตทุกิวจุติมันโตวนตัวนนวันโตยัสัิโนโมุรมนาภิกขมงภิกขุน,นังสมุทิมงค์นังเขมิยาดูสิตายามากตกาจะยัสสิโนสมพิตกาลามาสิธาสุตินามาตอาอสวานิมาลัตตินโน อาคูอธาคูปะลินิมิตาทัสเตเตทัสธากายาสเพนนนัตตะวันนิโนโอิทิมตโตชุติวันโตัวนัมมัตัวยนัสสิจิโนโมุธามานาภิกามุงพิกุลังสมติมะนังสัตมมสเตเตเทวะนิกายาสเพนะานัตตะวันนิโนโนัมันวะเยนะอาคังจุงเยจันเยสติสาสหาะภวุตชาตาภาุตทัตชาติมะขีลังโอทัตินะมนาสวังสักเคโมคะตะลังนาคังจันหังวะอสิตาติตังสุภามะปะละมะโตจัดวุตตา อิทิมาต,ตสหัสสันนังกุมารโลติโสจากโงโซปาคาสมิติงวนังสหสัสพามะโลกาหนังมหาพามะพิติทติอุปปันโนชติมตุพิสมากยโยยสัสสิโส,สทเสธะอิสราอาคูปกเจกวะสวะติโนเตสันจะมัชโตอาคาฮาริโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเตเทเวสภามเกมมลัเซนาอาภิกามิปส,สะกนะหัสะมันทียังเอตะคณัคหะพันธะ,ะลาเนะพันธะมะ อันธะมัทุโวสมันตาปริวาริธามาโวมูจิตะโกจินางอิติตถามหาเสโนโกันะหะเสนังอเปสยิปนิตาตะระมาหันจะสลังกตวันอเพระวังยะธาปวุสโ,โคเมโคทตัตตยันโตวสวิชุโกตถา,าโซปจ,จุทาวติสังกุตโทอสัยยังวเสตังจะสพังอภิญญาอภิญญายะววคิตวานววคิตวานะจจคุมาตโตอมันตยิสตาสาวเกตาสนีระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาธาภิกขโวา เจจะอตตะวมมะกะลุงสุตตะวะพุทธศาสต์ศาสนาวิตาลักเกหิปะกมงเนสรังโรมัมปิอิจยุสเปวิชิตะสังฆามาพยาตีตายสัสสีโนโมทันติสหพุติหิสาวกอาติเนสุตาติวันที่1 5ามงคลตะวันใหญ่สิริทิฏฐิมติเตโชจรลักสิทธิมหิติมหาพุทธนาปริมิตะบุญญาธิการรัตด์สำคัญนตปรายะนิวาละนสมัทัสสะพระโอตัวละตัวสมมาสมุติััสะทวติงสมะหาปุริสลขคานุภาเวนะอสิตะ ยานุพยัญชนานุภาเวนะอตุตระสตะมังขารานุภาเวนะสัพพันนารังศิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปาระมิตานุภาเวนะทัศอุปปาระมิตานุภาเวนะทัศปารามัทธปารามิตานุภาเวนะสีระสมาธิปัญญานุภาเวนะวุทานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภราานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตูราสีติสหัสธรรมะขันธ นุภาเวนะนวโลกุตตะะธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคีกะมะขานุภาเวนะอัฏฐะสมาปฏิญานุภาเวนะฉละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะยานุภาเวนะธละพลาญานุภาเวนะสัพพันยุตตายานุภาเวนะเมตตากรุณามมทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตยะยะฉรานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคาโสกุปะทัวทุกขโทมะ นัสุปายาซาวินาสันตุสภาอันตรายาปิวินาสันตุสภาสังกปาตุยหังสมิสันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตะวัส,วสะชิเวนะสมังคิโกโหตุสพฐาอากาสัปปพระตวนะวะภูมิคังคามหาสมุทธาอัลลักกาเทวตาสทาตุมเฮอนุลคขันตุ พันตุสัพพมังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัตตาสุทีพวันตุเตพวันตุสัพพมังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัตตาสุทีพวันตุเตพวันตุสัพพมังละคันตุสัพพเทวตาสัพพังขารุภาเวนะสัตตาสุทีพวันตุเตนัคตยคขปูตานาปปะขหังนิวารนาปิริตสานุภาเวนะอันตวะเตสังปัตถเวนัคตยคขปูตานาปปะขหังนิวารนาปิริตสานุภาเวนะอันตวะเตสังปัตถเวนัคตาญาปูตนาปปะขะหังนิวารนาปเว บทที่สิพระเทตนกถาปติกางนานะวาขเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ครคำานึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนรมื่อวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตามไปหินนันตังอปัตตนจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัรจุปนัญจาโยธรรมังตตตาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามะนุพะรูหะยีก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ก่อนมนนนนัั้้้ไดบุคคลเพิ่งจญ ทำนั่นเรื่อง,องให้บุรุปวงเถิดอเชวะกิจามาตัปปังโกชัญญามารณังสุงีเพื่อทาความเพียรเทีน,นวันนี้แลไคลโลจะรู้ความต่นในวันพุ่งนะฮิโนสังฆะลันเตนะมหาเซเนนะมัจจุนาเพราะว่าความปัดเพียงกับมัจจุราชผู้มีเสด็จในนั้นก็ไม่มีแก่นละหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวพัะเทกรัตโตติ สันโตอจิคเตม,มุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบุคคลผู้มีกุป,ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจการทาั้งงอนและกลางคืนนั้นแล้ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแลบทที่สิบเจ็ดอภินาคปัจเวทคณะประทังฉลาดทำมมหิฉลังอานัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดายจะรู้พ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิทำมมหิพยาทิงอานัตติโตเรามีความจิตไข้เป็นธรรมดายจะรู้พ้นความจิตไข้ไปไม่ได้มราณะทำมมหิมราณะอานังมราณะอานัตติโตเรามีความจิต เรามีความตายมาทธราจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาพาโวมินาพาโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องได้ผัดปากจากของรักของเจริญใจทั้งที่ไปกามะสะโกลิหิกามทายาโทกามโยนิกามพันธุกามะวติสารโนเรามีกรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นเรื่องที่อาศัยอย่างกามังกริสามีกัลยาณังวาปาปักังวาตัสสะทายาโทภวิสามีเราจะทำการบรรยายไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของนั้นสืไป เดีย๋ยววางอำมาให้เดี๋ยวพิญท่านปัจเจวีคิเตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกข์ควรเทินวันที่สิบแปดพมมาวิหารภาวนาวุลิเมตตาใหญ่เยาวเมตุตังอีก,กังสม,มยังพักวาสวัรค์ทียังวิหารติเชตวนนาาันีอนนาทพินที่กัสสา阿拉เมตตัลโคภักวาภิกขุอมันเตศีภิกขโว,ขวติพะทันเตติเตภิกขุภักวาตุปัจเจโสสงพักวาอิตาโวจาเมตตาจพิเกเว,ว,กว,ว,กว,ว,กวเจตุวิทยาเสวิตายาภวิตายาภาวุลิกตาญาญาณิกตาญาวัตทุกตาญาอนุทิตาญาปริจิตตาญาสุตมารลักษณา เอกาทัสสะนิสังสาปฏิกังขากัตเตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิผู้เจตินะป่ปะกังสุปินังปะสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาละคันตินาสักอาคีวาวิสังวาสตังวากามติตุวะตังติตตังสมาธิยติภู้ขัมโนวิปัสสิสติอสมุลโโหกะลังกโลติปุตลิงอัปติวิชันโตภะมลกุบะโภโหติเมตายจพิเกเวเจโตวิมุติยาอาศิวิตายาภาวิตายาภาวุริกตายาญาณิกตายาวัตทุกตายาอนุสิตายาปิจิตายสุจ

अवेला अभयुकेला अभयुके तनमतो सफे अलिया अबेला तरम सफे थे อเวลาอภิญญาบิชาณีขาตุคิเยตนะปริหานตะตูสเพมรุษาอเวลาอภยญญาบิชาณีขาตุคิเยตนะปริหานตะตูสเพวินีปาิกาอเวลาอภยญญาบิชาณีขาตุคิเยตนะปริหานตะตูตีอิมีหิตตหากาลีโอทิโสภนาณาเมตตาเจโตวิมุตติกตมีหิตตหากาลเลหีทิสาพนาณาเมตตาเจโตวิมุตติสภเริสาทิสภเรัติมายะทิสายะ สตตาอเวลาภิญญาปิชานิกาตุเกตตานังปริานตุสเพปชิมญทิ่สัยจสัตาอเวลาภาปิานิกาตุเกตตานังปริยานตุสเพอุตรายาทิ่สายจสัตาอเวลาอภิาปิานิกาตุเกตตานังปริยานตุสภพเด็กขินยาทิสายจสัตาอเวลาภาปิานิกาตุคกตตานังปริยานตุสเพปุรษทิมยาอนุวิสายจสัตาอเวลาอภิาปิชานิกาตุเกตตานังปริยานตุสเพปชิมยอนวิสายสตาอเวลาิาปิาุ สภูตตลยาหนุ่ยสายยาสตาอเวลาพยาวิชานิกาสุเกตตระหนักรณ์ตุวสภูตขินยาหนุ่ยสายยาสตาอเวลาพยาวิชานิกาสุเกตตระหนักรณ์ตุสภูเหธีมยาทิสายยาสตาอเวลาพยาวิชานิกาสุเกตตระหนักรณ์ตุวสภูอุปาลีมย่าทิสายยาสตาอเวลาพยาวิชานิกาสุเกตตระหนักรณ์ตุวสภูปุรัติย่าทิสายยาปานาอเวลาพยาวิชานิกาสุเกตตระหนักรณ์ตุวสภูปชิมยาทิสายยาปานาอเวลาพยาวิชานิกาสุเกตตระหนักรณ์ตุ สเพอุตลายะทิสายาปนาเวลาพยาชานิคาสุเกตตนังปหตสเรักขิณญาิสายานาเวลาพยาบิชานิคาสุเกตตนังปหตสเปุรัติมายะอนุวิสายาปนาเวลาพะยาิชานิคาสุเกตตนังปหตัสเปัมาอนุวิสายานาเวลาพยาชานิคาสุเกตตรนักปหตสเอุตลอนุวิสายานาเวลาะยาวชานิคาสุเกตตะนังปหตสเรักขิณญอนุวิสายาปนา

สเปยบุรุิมยานุสายาปูตาอเวลาพรยาวานิกาตุกิตนาปรยันตุสเปชิมายานุสายปูตาอเวลาอภิยอภยานีกาตุกิตนาปรยันตุสเปอุตรายานุสายปูตาอเวลาพระยาชานิกาตุกิัตนาปรันตุสเปยแขิานุสายปูตาอเวลาอภยชานิกาตุกิัตนาปรยันตุสเปที่มยาที่สายยาปูตา เอาเวลาอภิยาวิชานิคาตุคตโนมัติเนะตุสเปียบุลมายาที่สายาพูตาเอาเวลาอภิยาวิชานิคาตุคตโนัิเียนะตุสเปีุรัติมายาที่สายาปุขลาเอาเวลาอภิยาวิชานิคาตุคืัตโนมัติาลานะตุสเปียชิมายาที่สายยาปุขลาเอาเวลาอภิยาวิชานิคาตุคืัตโมัติเนะตุสเปียอุตระยที่สายาปุขลาเอาเวลาภิาวิชานิคาตุคืออตโนมัติเละตุสเปรักินยัติที่สายาปุขลาเอาเวลา อนุวิสายาปุกลาอเวลาอภะญาชานิฆาตุกิตัังปิยานาโตสเีปชิมยะอนวิสายาปุกลาอเวลาอภะญาชานิฆาตุกิตัังปิหานกโตสเอุตระายะอนุวิสายาุกลาอเวลาอภะอภะญาชานิฆาตุกิตัังปริยานาโตสเีรักยินยะอนุวิสายาุกลาอเวลาอภยอภะญาชานิฆาตุกิตัังปิหานาโตสเีเหติมายาทิสัยาุกลาอเวลาอภะญาบชานิาตุกิยตัังปิยานาตีผลิมายาทิสาญาปุกหาอ